คลิปนี้จัดทำโดย
คาซึฮะตูดหมีโปรดักชั่น
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuukgaming นะครับ ก่อนอื่นขอพูดถึง Sponsor ก่อนนะครับ ใครสนใจอยากจะเติมเงินสามารถเติมที่ร้าน MekkArah ช็อปได้นะครับ โดยถ้าคุณ capture ว่าคุณ Subscribe ที่ช่อง hookhuukgaming คุณจะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก 50 บาทสำหรับการเติมแพ็คเพชรแพ็คใหญ่ 1 แพ็คและก็ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ โปรโมชั่นนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตอนนั้นๆนะครับสำหรับกราฟแรกที่จะเกิดขึ้นนะครับ จะเป็นกราฟใน rotation ที่เราใส่ Artifacts เป็น 2 Blood 2 Pale นะครับผมแล้วก็มี Eula ที่ Constellation 0 นะครับ โดยผมบังคับโดยที่คุณจะต้องมี Crit Rate ที่ 70%ขึ้นไป แล้วก็มีค่า Recharge ที่ประมาณ 140 นะครับ แล้วจากนั้นก็ทำการ Optimization ว่าเมื่อ Balance Artifacts จนเหมาะสมสำหรับอาวุธแต่ละชิ้นแล้ว ผมไม่ได้ขึ้นกราฟอาวุธแต่ละชิ้นให้นะครับ ให้คุณดูแบบนี้จะได้เข้าใจกันได้ง่ายนะเปอร์เซ็นต์ damage จะเป็นยังไง โดยผมจะรวมทั้ง perk ของอาวุธ แล้วก็จะรวมทั้งการโจมตีปกติ การกด skill E นะครับ แล้วก็ damage จาก ulti ที่มันระเบิดออกมาแล้ว พวก Roiling Lime อะไรพวกนี้ผมบวกหมดเลยนะครับ โดยตัว E ค้างเนี่ยมันจะไปบวก Roiling Lime ด้วยนะ ฉะนั้นเอาเป็นว่าสิ่งที่คุณเห็นเนี่ยมันจะมีขีดสีแจ้งขึ้นตามที่คุณเห็นดังรูปเลยนะครับสำหรับ 100%เนี่ย ผมจะให้เริ่มที่ Prototype Archive ครับผม แล้วก็นั้นเนี่ย damage จะเป็นตามกราฟเลยนะครับ ดูเอง เดี๋ยวผมสรุปให้ตอนหลังทีเดียวจะได้ไม่เสียเวลานะครับ รูปต่อไปเนี่ยจะเป็นการแยกให้เห็นเลยว่า damage แต่ละประเภทเป็น damage เท่าไหร่แล้วอยู่ใน tier อะไรที่พวกผมจัดกันเองนะครับต่อไปเหมือนเดิมเลย แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นการใส่ Artifacts เป็น 4 Pale Flame แทนครับ แต่สิ่งที่คุณต้องรู้หนึ่งอย่างคือ ถ้าคุณใส่ 4 Pale Flame หลังจากที่คุณกด E ค้างไปแล้ว สุดท้ายแล้วคุณจะเสีย stack ของ Pale Flame ทิ้งนะครับ ส่วนในเรื่องของชาร์จ คุณจะเห็นดังที่คุณเห็นตามรูปภาพเหมือนเดิมเลยครับ โดยเริ่มที่อาวุธก่อนนะครับหลังจากนั้นก็มาดูที่ตัวตารางครับว่าอาวุธแต่ละประเภท damage จะเรียงลำดับยังไงนะครับ ตามภาพเลยต่อไปจะเป็น condition ที่มีการใส่เบเน็ตเข้ามานะครับ โดยผมจะเริ่มที่ 2 บัตร 2 เพลวก่อนเช่นเดียวกันครับ ดูตามรูปภาพลำดับอาวุธก่อนเลยครับ ต่อไปจะเป็นตาราง damage แต่ละประเภทของแต่ละอาวุธเมื่อมีเบนเน็ตนะครับ ต่อไปจะเป็น 4 Pale Flame แล้วครับ โดยที่มีเบนเน็ตนะครับผมดูตามกราฟอาวุธก่อนได้เลยครับ และต่อไปจะเป็นตารางนะครับว่า damage ของอาวุธแต่ละประเภทเนี่ยเป็นยังไงบ้างเมื่อใส่เบนเน็ตเข้ามานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับว่าโอเคถ้าเกิดเราใช้2 Blood 2 Pale กับ4 Pale Flame เนี่ย damage ที่ได้มันจะต่างกันยังไงบ้างนะครับสำหรับเรื่องของลำดับเนี่ยจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยอย่างที่คุณเห็นนะครับจากทั้ง2รูปเนาะแต่ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณใช้2 Blood 2 Pale เนี่ย damage ที่ทำได้มันจะต่ำกว่ากันเล็กน้อยกับ4 Pale Flame นะครับในช่วงที่คุณกด E ค้างได้เนาะคือถ้าหารเฉลี่ยกันมาจริงๆแล้วแล้วคุณกด ulti ใช้ตลอดได้เนี่ย การที่คุณใส่4 Pale Flame จะดูดีกว่า2 Blood 2 Pale นะครับ ย้ำนะครับคุณจะต้องกด ulti ได้ตลอดเวลานะครับ โอเคทีนี้ดาบที่ผมแนะนำว่าคุณควรจะใช้ที่สุดก็คือดาบ skyraider R5 ครับสำหรับดาบที่ถ้าเกิดคุณไม่มีดาบเฉพาะทางนะเพราะสุดท้ายเนี่ยถ้าคุณมาไล่ดูจริงๆนะครับ skyraider R5 เนี่ย damage จะทำได้เบากว่าดาบทูน่าอยู่หน่อยเดียวครับ เนาะโดยการหารเฉลี่ยรวมมาทั้งหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นในกรณีที่ใส่2 Blood 2 Pale หรือ4 Pale Flame นะครับอันนี้คือ Maximize มาแล้วนะครับมันจะดูดีประมาณนี้นะครับผม เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดาบ Craft Snow Tomb หรือว่าเป็น Prototype Archive เมื่อรวมการติด perk ของอาวุธแล้วเนี่ย Skyrider R5 จะแรงกว่านะครับถ้าคุณมีดาบปลาทูน่าจะให้น้องถือดาบปลาทูน่าเลยก็ได้ครับเฉลี่ยแล้วมันก็จะแรงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนั่นเองนะครับคือบางคนไม่ได้ทำอีเวนต์ไงผมก็พูดเผื่อไว้เนาะแต่ถ้าเกิดคุณทำอีเวนต์ไว้เนี่ย การที่คุณจะใช้ตัว skyraider R5 ก็อาจจะดูดีไม่เท่าดาบปลาทูน่านะครับอันนี้ก็ต้องย้ำให้ชัดเจนนะว่าคุณต้องสามารถกด ulti ได้ตลอดนะครับผมทีนี้ถ้าพูดถึงดาบ4ดาวเนี่ยมันก็จะเป็นอีกเล่มหนึ่งก็คือตัว akuomaru ที่จะใช้ได้ดีมากๆนะครับ เหตุผลเพราะว่า akuomaru เนี่ยมันให้โบนัสกับ ulti เราเยอะตั้งแต่ขัด1แล้วนะครับมันเลยดูดีมากๆนะครับ ส่วน serpent เนี่ยมันใช้งานยากนะครับที่คุณเห็นเนี่ยคือคุณสามารถเลี้ยง stack ของ serpent ได้ damage มันถึงขึ้นมาอยู่เป็นตัว top สุดของ tier 4ได้นะครับซึ่งมันซีเรียสมากนะถ้าคุณโดน damage เนี่ยหมายถึงไม่มีโล่แล้ว damage เข้าตัวมันเนี่ยคุณเสีย stack เลยนะครับแล้วมันทำให้คุณอะเปราะขึ้นด้วยนะครับเพราะคุณจะโดน damage แรงขึ้นด้วยเป็นผลจาก perk ของอาวุธนะครับทีนี้มาพูดถึง tier B ครับใน tier B เนี่ยถ้าคุณสามารถ เล่น serpent แบบ professional ได้ไม่โดนตีเข้าเนื้อเลยเนี่ยมันจะต่างกับตัวakuomaruขัด 5 ด้วยนะครับเพราะว่าช่องกลางที่มันได้มาเนาะมันบวกทุกอย่างแต่ตัวakuomaruอ่ะจะบวกแค่เฉพาะ ulti อย่างเดียวนะครับมันก็เลยเป็นผลประมาณว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ตัว serpent ขัด 5 มาดูดีกว่าแต่ถ้าถามผมผมจะบอกว่าถ้าคุณทำ Balance Artifacts ไหวอยากให้คุณไปใช้akuomaruมากกว่าครับเหตุผลเพราะว่ามันเล่นยากครับ คือผมเนี่ยลง Abyss มาเยอะช่วยคนเล่นร่างมืดมาเยอะมาก ผมยังรู้สึกว่า serpent เนี่ยมันใช้ยากเลยครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีโล่ที่มันหนาจริง ๆ หรือว่าหลบ damage ได้อะไรแบบเนี้ยอีกอย่างหนึ่งตอนคุณกด ulti เนี่ยคุณอยากจะฟันได้เต็มที่อยู่แล้วครับ ฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วคุณไม่มานั่งหลบมอนกันหรอกครับ การที่คุณจะมานั่งหลบมอนเพื่อเก็บ stack serpent อย่างเงี้ยผมว่ามันเหนื่อยไปฮะ ถ้าเลือกได้ก็ใช้akuomaru ขัด 5 แล้วกันนะครับ ถ้ามี ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงอาวุธ 5 ดาวครับสำหรับอาวุธ 5 ดาวเนี่ยผมแนะนำว่าคุณควรจะใช้ดาบอื่นที่ไม่ใช่ wolf ครับ เหตุผลเพราะว่า wolf คุณให้เพื่อน buff ให้ได้ เช่นคุณใส่เปโตมาถือ wolf นะครับ คุณจะเห็นว่า wolf เวลามันติด buff เนี่ยมันแรงที่สุดถูกไหมครับ แต่ประเด็นมันคือแบบนี้ ถ้ามอนมันจะตายแล้วอะสุดท้าย ulti คุณซัดมอนมันก็ตายอยู่แล้วครับ แต่คุณสามารถใช้ตัวอื่นมา trigger wolf แทนได้แค่อยู่ใน field เท่านั้นเองนะครับ ถ้ามีเนี่ยผมก็เชียร์ว่าอยากให้คุณใช้ตัว Skyward เป็นหลักนะครับ เพราะ Skyward เนี่ยเมื่อมันรวม damage จากตัวอาวุธเข้าไปด้วยแล้วถ้าคุณกด ulti ได้ตลอดนะมันทำให้ damage เนี่ยมันเป็นอันดับ 2 ของ tier ซึ่งจริงๆ มันคืออันดับ 1 ของ tier ครับ ที่มันเป็นอันดับ 2 มันเป็นเพราะว่า Wolf เวลาได้ buff น่ะมันดูดีขึ้นมานั่นเอง แต่ถ้าเกิดคุณถือ Skyward แล้วมีตัวอื่น proc Wolf ให้นะครับแม่ไม่ต้องสืบครับ Skyward มันจะดูดีขึ้นไปอีก เพราะว่า base อาวุธเนี่ยมันมี ATK สูงมากครับ ทีนี้มาพูดถึง Red Horn ที่กำลังจะเข้าใหม่ไม่ชัวร์นะ ถ้า Data มันตรงกับที่ผมดูมานะตอนนี้นะครับ มันก็จะสามารถใช้งานได้ดีกว่าดาบ Wolf นิดหน่อยครับ โดยมันจะไปดีตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณตีธรรมดาหลาย ๆ ทีเนี่ยมันจะดูดีมาก ในกรณีที่คุณยังบิวไม่เสร็จ เช่นกด ulti ตลอดไม่ได้เนี่ย Red Horn จะดูดีที่สุดนะครับ จะดูดีกว่า unforged ดูดีกว่า wolf ดูดีกว่า skyward ทั้งหมดเลย เหตุผลเพราะว่าคุณโจมตีปกติเยอะครับ พอคุณโจมตีปกติเยอะคุณได้ผลของ Red Horn เยอะครับ เพราะมันเป็น damage ที่บวกเพิ่มมาพิเศษให้เฉพาะการโจมตีปกติอย่างเดียว แต่ทีนี้condition คือคุณจะต้องพยายามมี stack Grim Heart ตลอดเวลา stack Grim Heart 2 stack เนี่ยมันทำให้คุณได้ defense สูงมากนะครับ มันเลยสุดท้ายทำให้ตัวผลของ Red Horn นะมันดีมากๆนะครับ แต่ย้ำนะ ถ้า stack ของ Grim Heart คุณใช้ไปแล้ว มันจะไม่ได้ดูดีอะไรขนาดนั้นแล้วนะครับ เพราะ defense คุณหายไปเยอะ damage ที่เป็น damage พิเศษที่ได้จากตัว Red Horn มันก็จะหายไปเช่นกันครับ ส่วนอันดับหนึ่งก็จะต้องเป็น Song of Brokenpines หรือ Song of Broken Wallet อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าคุณสามารถเก็บ stack ของตัว ulti ได้มากขึ้นนะครับ คือคุณต้องเข้าใจอย่างนี้นะเรื่อง stack ulti เนี่ยจริงๆมันเก็บได้เยอะมากครับ เพียงแต่ว่ามันมีสถานการณ์มากมายที่ทำให้คุณเก็บ stack ไม่ได้ เช่น hitbox เทียมที่ตีเหมือนโดนแต่ไม่โดน มอนถอยหนีซึ่งเจอกันอยู่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ มันทำให้สุดท้ายเนี่ยเรื่อง stack เนี่ยมันก็ บางทีมันก็ไม่สามารถคาดคะเนได้มันจะติดได้กี่ทีนะแต่เอาว่าได้ยืนซัดกันซื่อๆนะครับมันจะได้มากกว่า stack ที่ทำการกด cal ไป1 stack ครับทั้งซองแล้วก็อาวุธอื่นๆเลยนะสำหรับ ulti นะครับแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยผมลดลงมา1เพราะว่า มันยากอะคุณแค่คุณได้ตีมอนโดยที่คุณไม่ต้องหลบแล้วมอนไม่ถอยหนีเนี่ยก็ยากมากแล้วครับฉะนั้นผมขออนุญาตลด stack หนึ่งก็แล้วกันนะครับ ซองมันดูดีขึ้นมาเพราะมันสามารถลด stack ได้นะครับ ฉะนั้นซองจะแรงที่สุดแต่ถ้าคุณดูเทียบจริงๆแล้วเนี่ยซองมันจะไม่ได้ต่างกับตัว Skyward มากถ้าเกิด Skyward ได้ buff ของ Wolf นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคุณถือ Wolf ไปเลยแล้วได้ buff เนี่ย damage มันต่างกันอยู่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับเอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วดาบที่ผมเชียร์ให้ใช้ที่สุดก็คือ Skyward R1 ในกรณีที่คุณไม่มีซองกันแล้วกันครับในกรณี4ดาวเนี่ยผมเชียร์ว่าถ้าคุณมี akuomaru อยากให้ใช้ akuomaru ครับไม่มีถ้ามีทูน่าใช้ทูน่าครับหรือคุณก็ข้ามไปใช้ skyraider เลยครับขอแค่ก่อนกด ulti รบกวนเก็บ stack อาวุธให้เสร็จก่อนด้วยนะครับ ทีนี้เมื่อคุณใส่เบนเน็ตมาครับมันจะเกิดอะไรขึ้น ค่าต่างๆเนี่ยถ้าพูดกันตามตรงนะครับมันเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับผมตัว percentage ที่ได้มันก็เรียงตามลำดับเดิมเลยนะครับมันจะต่างกันแค่ว่าอาวุธเนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นนะครับเหตุผลที่ดาบอย่าง skyraider เนี่ยมันดูดีเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึงมันก็เป็นเพราะว่ามันได้โบนัสความเสียหายกายภาพมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับเอาเป็นว่าคุณจะมีเบนเน็ตหรือคุณจะไม่มีเบนเน็ตสุดท้ายแล้วไม่ว่าคุณจะใส่2 บัตร2 เพลหรือ4 เพล flame นะครับลำดับก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับโดยไล่มาที่จาก Prototype Snow แล้วก็ skyraider R5 แล้วก็นั้นก็เป็นทูน่า R5 แล้วก็ akuomaru R1 แล้วจากนั้นก็พวก Prototype กับ Snow R5 ซึ่งผมไม่แนะนำนะมันไม่คุ้มที่จะไปขัดนะครับแล้วก็ serpent R1 ถ้าคุณไม่โดนมอนตีเลยสำหรับ tier B ก็จะกลายเป็น akuomaru ขัด 5 แล้วก็เป็น serpent ขัด 5 ถ้าคุณไม่โดนตีเลยแล้วก็ดาบอย่างพวก Wolf Red Horn unforged Skyward Wolf อะไรพวกเนี้ย มันก็จะยังคงอยู่ที่ลำดับเดียวกันลำดับเดิมๆเลยนะครับสุดท้ายนี้ผมก็ยังคงเชียร์ให้ทุกคนใช้เป็น2 บัตร2เพลนะครับถึงแม้ว่า damage ที่ได้จาก4เพลต่อให้หารเฉลี่ยมาแล้วเนี่ยมันจะสูงกว่าก็ตามแต่คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับอันนี้คือ condition ที่คุณกด ulti ได้ตลอดเวลานะครับถ้าคุณกด ulti ไม่ได้ตลอดเวลาเนี่ย condition มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเนาะแล้วมันจะมีเรื่องของการเก็บ stack คุณควรจะรู้ไหมตอนนี้คุณมี stack เต็มหรือยังคุณกด E มันมีหลายเรื่องนะครับมันจะทำให้คุณ วุ่นวายเอางี้ละกันมันทำให้คุณวุ่นวายนะครับผมเพราะว่าสุดท้ายแล้วผมก็ยังคงเชียร์ให้ทุกๆคนใช้2 Blood 2 Pale อยู่ดีครับเพราะคุณไม่ต้องปวดหัวมากนะครับต่อให้คุณจะแบบซีเรียสมากคุณจำเป็นจะต้องทำให้ได้คุณจะต้องแบบ ฝึกจนเป็น professional รู้ว่าตอนไหนควรกด E ค้างตอนไหนไม่ควรกดเนี่ยจนแล้วจนรอด damage รวมทั้ง combo ที่ถูกคำนวณออกมาเนี่ยมันต่างกันอยู่แค่ประมาณ 36,000 นะครับจาก 600,000 นะครับ 600,000 กว่าด้วยซ้ำมันไม่ได้เยอะครับ มันไม่ได้มีนัยยะสำคัญขนาดนั้น เอาเป็นว่าไม่ต้องซีเรียสละกันนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าคุณไปใส่พวก Gladiator แทนพวกเซตที่มันบวกโบนัสความเสียหายกายภาพเนี่ย โอเค มันก็อาจจะต่างเยอะกว่านี้หน่อย แต่ว่าตรงนั้นผมไม่ได้คำนวณมานะครับ ยังไงถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ Special Thanks นะครับ กราฟนี้เนี่ยจริงๆ ตอนนี้มันมีฉายาแล้วมันคือโลมาคลั่งนะครับ จริงๆ ก็คือคุณ Dolphin Impact นะครับ อยู่ใน Discord ผมไม่แล้วมีอะไรก็เข้ามาสอบถามพูดคุยกับคุณ Dolphin ได้นะครับ คนที่เป็นคนทำกราฟทั้งหมดนี้ผมพูดเลยนะ กูไม่ได้แตะเลยนะครับ Dolphin Impact เป็นคนเช็คทั้งหมด ผมเนี่ยเข้าไปเช็คแค่อย่างเดียวเลยนะครับ คือจำนวน stack ulti ที่เป็นไปได้สำหรับ Eula ที่ถือซองกับไม่ถือซองนะครับ ซึ่งในคลิปผมตัดออกไปให้1นะครับ ผมไปเช็คมาให้แค่อย่างเดียวเลยนะ ที่เหลือ Dolphin Impact แม่งทำหมดเลยนะครับ ก็ฝากแฮชแท็กโลมาคลั่งกันไว้เยอะๆนะครับ บ๊ายบาย